สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับกูรูกอล์ฟครับวันนี้ครับกับบรรยากาศสบายๆครับนี่ฮะสนามกอล์ฟที่สวยงามบรรยากาศดีๆถึงแดดจะร้อนแต่เราก็มีความสนุกครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
วันนี้โปรที่จะมาสาธิตและเทคนิคดีๆให้เราได้ชมกันก็คือ โปรแอนนาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ดีใจที่วันนี้พี่แอนนามีเวลาว่างมากับสนามของเรานะครับ
ยิ่งดีมากครับ พักนี้พักผ่อนจนไม่มีเวลาทำงาน
โอ้ ทำงานจะไม่มีเวลาพักผ่อนพูดผิด
เดือนเดือนหนึ่งมีสามสิบเอ็ดวัน
ใช่ครับ
ได้พักแค่ยี่สิบเก้าวันเอง
โอ้ทำไมล่ะฮะอีกวันหนึ่ง
น้องน้องน้องทำงานโมก
โอ้ยมาทำงานแค่วันเดียวเหรอฮะ
เรื่องไหนที่ลงยนต์เหลือวันเดียวที่ลงคมได้ทำสองวัน
อะไรนะลงยนต์อีกวันเดียวคุณเรียนหนังสือมาหรือเปล่า
อ่า อ่า
ได้ข่าวเดือนพฤศจิกายนมีสามสิบเอ็ดวันไม่ใช่เหรอฮะ
ยง
เห็นข่าวมันบอกอย่างนั้น
ปัญญาออกไอ้พวกนั้นไอ้พวกตะแบง
เอางี้ ติดใจการตีกอล์ฟตรงไหนครับ
พวกเราจะหาว่าแขวนนะครับ
ครับผม
ลูกแรกที่ผมตีนะครับ ลูกแรกนี่ข้ามภูเขาไปนู่นเลย
ลูกแรกข้ามภูเขาไป
ข้ามภูเขาลูกนี้ไปฝั่งนู่นเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ
แล้วลูกที่สอง ตีตั้งแต่หกโมงเช้า ป่านนี้ลูกยังไม่ตกพื้นเลย
โอ้โหท่านผู้ชมครับแสดงว่ากำลังการใช้วงสวิงของคุณเนี่ย แรงเยอะมากเลยนะฮะ
มันไปติดยอดไม้ไงมันไปติดยอดไม้ก็เลยไปลงพื้น
โอ้โหเรารู้ว่าตีไปไกลตีไปสูง แหมเอางี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะมีข้อสำคัญถามนะครับโปรแอนนาว่าถ้าหากอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกเย็นสบายและตีกอล์ฟได้อย่างมีความสุข
เอา มันเคยไปไปยากอะไร
ครับ
อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
เอาก็ใช้ร่มไง
อ๋อ
เนี่ยเอาร่มกลาง
โดยทั่วไปก็จะใช้ร่มอย่างนี้นะฮะ
ไม่ยาก เออแล้วจะไปยืนตากแดดทำไมโอ้ยขอโทษ
ไม่เอาโอ้ยอ๋อ
แล้วก็ใช้
กางร่มเดินไป
อ่า
โอ้โหนี่คือเคล็ดลับง่ายๆจากการคลายความร้อนนะฮะ
เห็นไหม ง่าย
แล้วถ้าเกิดว่ากางร่มแล้วเนี่ยเรามันเกะกะมือเราฮะทำไงฮะมันยังร้อนอยู่แค่ยังร้อนอยู่
อ่ะ เราก็มีตัวช่วย
เก็บร่มนะฮะอ่าทำยังไงครับ
เก็บร่มไป จะไปยากอะไร
อากาศร้อนๆเราจะทำยังไงดี
นี่ไง
ป๊อกกี้
เออแล้วก็ใช้พ็อกกี้ฉีดอย่างนี้ไง เอา ทำมันไปไม่ไปทางอื่นวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดอ๋อให้ฉีดอย่างเงี้ยตามหน้าตาเรา
เออ อ่า
อ๋อเนี่ยท่านผู้ชมครับเห็นไหมก็จะเย็นสบายสดชื่นโอ้โห
ใช่ไหม
เป็นเคล็ดลับที่ดีนะครับข้อคิดที่ดีนะครับว่าอากาศร้อนๆสามารถใช้ตัวช่วยนี้ได้
ได้เลย
แต่วันนั้นเกิดลืมเอานี้มาแล้วครับ
อ้าว
แต่ยังร้อนอยู่
แล้วก็มีตัวช่วยสำรองไหม
อะไรครับผม
อ้าวจะไปยากอะไร
มีตัวช่วยสำรองไว้นะฮะ
นี่ เป้ง
อ๋อนี่ก็คือคลายร้อนได้
งา
ทาตรงไหนฮะทาตรงไหน
รถตรงไหนทาตรงนั้นเย็นเจี๊ยบ
อ๋อยกตัวอย่างยกตัวอย่างอะตอนนี้คุณโปแอนนาร้อนตรงไหนฮะ
นี่ลองไปทางหน้าเลยตรงนี้
อ๋อทางหน้าลองทาดูนะท่านผู้ชมครับลองทาดูว่าจะหายร้อนจะคลายร้อนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองทาดูครับอ๋อนี่ฮะ
ดูนะครับ
โอ้ครับผมนี่อ่า
ง่ายๆเคล็ดลับเส้นผมบำบูขาว
อืออ๋อมันก็ดีนะทำให้หน้าตาเราสดชื่นได้นะฮะ โอ้เวลาตีกอล์ฟนี่ถ้ามีแป้ง
ดี
สบายสดชื่นดีนะครับอือหือ
สบาย
นี่ฮะโอ้ อย่างนี้เนี่ยเคล็ดลับของคุณแอนนานะครับ
ครับ
นี่ฮะ
ยังยัง
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ยังยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่พอเลยฮะ
ยังไม่หยุดอีก
อ๋อนี่ครับ
อืม
โอ้สุดยอดครับเป็นเคล็ดลับที่ดีนะฮะ
ดีมาก
ถ้าเราร้อนเรามีแป้งจะช่วยท่านได้
นอกจากเย็นแล้วมันยังแสบตาด้วย
<laughs> อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆของ
เคล็ดลับตัว
ของโปรแอนนานะครับ
ไม่นานไม่นานแนะนำเลย
ทำไมฮะ
เข้าตัวตกไล่
อ่ะท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งดีๆเคล็ดลับดีๆกับโปรแอนนาที่มาบอกให้เราได้ฟังกันคือการถ้าร้อนกางร่ม
ครับ อ่า
กางร่มยังไม่หายใช้ป๊อกกี้ฉีด
อ่า
พอฉีดแล้วยังไม่หายเราจะใช้แป้ง
แล้วเราหลังจาก เพื่อนร่วมงานเราเครียด
ครับผม
เราก็มีส่วนประกอบให้เพื่อนเราไม่เครียดด้วย
ทำยังไงครับทำไงฮะ อ๋อ เนี่ยน่ารักน่ารักครับ
ครับไหม
โอ้โหนี่ยังร้อนไม่หายเลยครับที่คอยังร้อนอยู่เลยครับ
พอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็แสบพอแล้วมึงยังจนแสบ
เคล็ดลับดีๆกับของเราครับต่อไปก็ชมมาได้เรื่อยๆกับกูรูกอล์ฟครับผมสวัสดีครับ
สอกเลยเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับมีอะไรดีมาบอกครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ ช่อง right comedy นะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดเข้าไปกดเข้าไปจะได้ไม่พลาดความสนุกสนานครับผม